ความลับมืดเปิดเผย ภรรยาตั้งครรภ์หายตัวไปเรื่องจริงสุดสะพรึง เคยสงสัยไหมว่ามีความลับมืดบางอย่างซ่อนอยู่ในชีวิตของคนใกล้ตัวคุณ เมื่อภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์หายตัวไปอย่างลึกลับและสิ่งที่ตามมาคือเรื่องราวที่คุณไม่สามารถจินตนาการได้ คุณพร้อมที่จะเปิดเผยความลับที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงหรือยัง อย่าพลาดการติดตามเรื่องราวสุดสะพรึงนี้เพราะความจริงที่คุณจะได้รู้ มันจะทำให้คุณไม่อยากลุกจากที่นั่ง ค่ำคืนที่เงียบสงัดหมู่บ้านเล็กๆดูเหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกติเสียงลมพัดผ่านต้นไม้หนาบางครั้งก็มีเสียงนกร้องจากระยะไกล แต่ในบ้านหลังหนึ่งมีความเงียบที่แปลกประหลาด ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินไปมาภายในห้องนั่งเล่นมือของเขาขยับไปที่มือถือเป็นครั้งที่สิบในวันนี้ เขากำลังรอข่าวจากภรรยาที่หายตัวไป เธอท้องได้หกเดือนแล้วไม่มีใครเห็นเธอตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ไฟในบ้านมืดสนิทนอกจากแสงจากทีวีที่เปิดค้าง ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจของเขา มันเริ่มจากความสงสัยเล็กๆจนกลายเป็นความเครียดที่หนักหน่วง ทำไมเธอถึงหายไป ทำไมไม่โทรหาหรือส่งข้อความมา เขาพยายามคิดทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แต่คำตอบกลับมาด้วยความว่างเปล่า ในหัวของเขามีแต่คำถามที่ไม่สามารถตอบได้ เวลาเหมือนจะหยุดนิ่งในช่วงค่ำคืนที่หนาวเย็น เขาออกไปตามหาเธอที่ทุกมุมของบ้าน ห้องนอนห้องน้ำห้องครัวแต่ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของเธอ ในที่สุดเขามาหยุดที่ห้องเก็บของ ที่นาน เขาค้นพบสิ่งที่ไม่คาดคิด รองเท้าของเธอที่หายไปในตอนแรก ปรากฏอยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง เขาก้มลงไปหยิบมันขึ้นมา แต่ทันใดนั้น เขารู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่ลุกลามขึ้นข้างหลัง มีเสียงเล็กๆดังขึ้นในหู ที่ ฉันอยู่ที่นี่ เสียงนั้นดังชัดเจน เขาหันหลังไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่เห็นใคร เขามองไปทั่วห้อง ไม่มีอะไร นอกจากความมืดที่ท่วมท้น ลมหายใจของเขาเริ่มเร่งขึ้น มือเย็นๆสั่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เขาก้าวถอยหลังไป ใจของเขาเต้นแรงมากขึ้น ความรู้สึกบางอย่างในอากาศทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองจากที่มืดมุม เขาล้มเหลวในการหาตัวภรรยา แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านนี้ ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย เสียงของการเคลื่อนไหวเบาๆเริ่มดังขึ้น เหมือนกับว่า มีใครบางคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ แสงไฟในบ้านกระพริบไปมา เขาหันไปมองในทันที และพบว่า มีเงามืดเคลื่อนไหวอยู่ตรงมุมหนึ่ง จู่ๆประตูห้องเก็บของปิดลงอย่างแรง เขาตกใจจนแทบจะไม่รู้สึกตัว และในตอนนั้นเอง เขารู้แล้วว่าความจริงที่ซ่อนอยู่จะต้องถูกเปิดเผยเขายืนนิ่งร่างกายของเขาตึงเครียดไปหมด เสียงลมหายใจของเขาแผ่วเบาแต่ก็ชัดเจนในความเงียบของบ้าน ในหัวของเขาเริ่มหมุนวนความคิดเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่อาจตอบได้ เขาพยายามเปิดประตูห้องเก็บของแต่ก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างปิดกั้นอยู่ มือของเขาสั่นเมื่อสัมผัสกับลูกบิดประตู เขาพยายามเปิดมันอีกครั้ง ประตูค่อยๆเปิดออกด้วยเสียงที่แหลมดัง เมื่อประตูเปิดกว้างพอสมควรเขาเห็นบางสิ่งในนั้น ขวดพลาสติกหนึ่งขวดที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือกลิ่นที่โชยออกมาจากขวดนั้น มันเป็นกลิ่นที่เขาคุ้นเคย กลิ่นของน้ำหอมที่ภรรยาของเขาชอบใช้ เขาเดินเข้าไปใกล้ และทันใดนั้นก็เห็นว่ามีบางอย่างถูกซ่อนไว้ใต้ผ้าห่มเก่าๆที่วางอยู่บนพื้น เขาก้มลงไปดูอย่างช้าๆ สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาหัวใจเต้นแรงขึ้นจนแทบจะระเบิดออกมา มันคือเสื้อผ้าที่เป็นของภรรยาของเขา แต่ที่แปลกคือมันเปื้อนเลือด เลือดที่ดูเหมือนจะยังสดอยู่ เขาพยายามสูดหายใจลึกๆเพื่อระงับความตกใจ แต่ความสั่นไหวในมือของเขากลับทำให้เขาไม่สามารถคิดอะไรได้อีกแล้ว ในตอนนั้นเองที่เขาได้ยินเสียงอีกครั้ง เสียงเบาๆที่เหมือนจะมาจากมุมหนึ่งของห้อง ที่ช่วยหนูโดย เสียงนั้นฟังดูอ่อนแรงและห่างไกล เขาหันไปทางที่เสียงนั้นดังขึ้น แต่ทุกอย่างกลับมืดสนิท ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เขาตะโกนเรียกชื่อเธอ เสียงของเขาไปดังถึงหูแต่ไม่เป็นที่ตอบสนอง บ้านที่เคยมีความอบอุ่นกลับเต็มไปด้วยความมืดมน เขารู้แล้วว่า บางสิ่งในบ้านนี้ไม่ธรรมดา บางสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นเพียงแค่ความกลัว มันอาจเป็นความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิดเขาไม่กล้าเดินเข้าไปในมุมมืดนั้นอีก แต่ขาของเขาก็เหมือนถูกแรงดึงดูดบางอย่างบังคับให้ก้าวไป ความกลัวแผ่กระจายไปทั่วร่างกายเขาสูดหายใจลึกเพื่อพยายามควบคุมตัวเองแต่เสียงในหูยังคงดังก้อง พี่ช่วยหนูโดย เสียงนั้นกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง มันไม่ได้มาจากที่ใดที่หนึ่งในห้องแต่เหมือนจะมาจากในใจของเขาเอง เขาหันหลังกลับไปแต่สายตาของเขายังจับต้องไปที่ผ้าห่มที่ถูกดึงไว้ จู่ๆเขารู้สึกถึงแรงกดดันที่กดทับหัวใจเขา เหมือนกับว่า ใครบางคนกำลังมองเขาจากมุมมืด เขาก้าวไปอีกสองสามก้าวแล้วหยุด สายตาของเขาหันไปที่ชั้นวางของในมุมห้อง เงาร่างบางๆที่มองไม่ชัดเจนค่อยๆปรากฏขึ้น มันเป็นเงาของผู้หญิง ท้องที่โตขึ้นใบหน้าที่ซีดขาว เขาแทบจะไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น นั่นคือภรรยาของเขา แต่ทำไมเธอถึงดูเหมือนคนที่ไม่มีชีวิต เธอขยับตัวขึ้นมาช้าๆตาเธอไม่มองเขาแต่กลับมองไปที่ทางเดินด้านหลังเขา ที่หลีกหนีไป มันมาแล้ว เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ เขาหันไปมอง สิ่งที่เขาเห็นคือความมืดมิดที่คล้ายกับหลุมดำ มีเสียงอะไรบางอย่างขยับในความมืดนั้น มันไม่ใช่เสียงของสัตว์ มันเป็นเสียงที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ เขาแทบจะไม่สามารถยืนได้อีกต่อไปมือของเขากำลังสั่น ภรรยาของเขายังคงจ้องมองไปที่ทางเดิน ที่หนีไป ก่อนที่มันจะมาถึง เสียงของเธอแทบจะกลายเป็นกระซิบที่ขาดหายไปในอากาศ เขาตัดสินใจไม่รอช้าเขาหันหลังและวิ่งออกจากห้องเก็บของไป แต่เมื่อเขาหันกลับไปมอง เขาพบว่าเงาของภรรยาที่นั่งอยู่ในมุมมืด หายไปแล้ว ห้องนั้นเต็มไปด้วยความว่างเปล่า และในใจของเขา ก็เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เขารู้สึกได้ว่าบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถหนีไปได้ บางสิ่งที่เขากำลังหลบหนีจากมัน มันกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้เขารีบวิ่งออกจากห้องเก็บของอย่างไม่คิดชีวิตเสียงเท้าของเขาดังก้องไปทั่วบ้านที่เงียบสงัด ร่างกายของเขารู้สึกหนักเหมือนถูกกดทับ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิดออกมา แต่เมื่อเขาไปถึงห้องนั่งเล่น สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาหยุดชะงัก ไฟในบ้านดับลงหมดแล้ว ในความมืดที่ลึกสุดเขาเห็นเงาดำขนาดใหญ่ยืนอยู่ตรงกลางห้อง เงานั้นเคลื่อนไหวช้าๆไปทางเขา มันเหมือนจะไม่ใช่มนุษย์ เหมือนมันมีรูปร่างแปลกประหลาด หรือบางทีอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เขายืนขาสั่นท่ามกลางความมืดมิดนั้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในหู พี่ ทำไมไม่ฟังฉัน เสียงนั้นเหมือนจะมาจากทุกทิศทุกทาง มันทำให้เขาไม่สามารถหาคำตอบได้ และสิ่งที่เขาได้ยินทำให้เขาแทบขาดใจ พี่ ฉันคือภรรยาของพี่ เขาไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยิน เขาหันไปทางที่เสียงนั้นดังมา แต่ทุกอย่างกลับนิ่งสงัด แล้วเขาก็เห็นมัน มันยืนอยู่ใกล้ๆเขา เงานั้นมองเขาด้วยตาแดงฉาน มันไม่ใช่ภรรยาของเขา มันเป็นบางสิ่งที่คุ้นเคย แต่มันไม่ใช่เธอ ร่างนั้นค่อยๆก้าวไปข้างหน้า เขาหลับตาไม่กล้าหันไปมองอีก แต่เสียงกระซิบยังคงดังต่อไป พี่ เราจะกลับมาหากันอีกครั้ง และทันใดนั้น เขาก็รู้สึกถึงความเย็นที่ลุกลามไปทั่วร่าง มันเริ่มจากเท้าไปจนถึงหัวใจ ก่อนที่เขาจะรู้ตัว บางสิ่งที่มืดมนก็มาถึงเขา และเขาก็ไม่สามารถหนีไปได้อีกทุกอย่างรอบตัวเขาเริ่มกลายเป็นความว่างเปล่าความมืดล้อมรอบเขาเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่งทุกการเคลื่อนไหว เสียงกระซิบแผ่วเบากลายเป็นเสียงกรีดร้องที่แสบหู ที่ อยู่กับฉันเถอะ เขาหันไปมองเงานั้นยังคงยืนอยู่ข้างเขาใกล้จนเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่มันปล่อยออกมา มันไม่มีใบหน้าแต่เขารู้สึกได้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่เหมือนจะบีบคั้นหัวใจเขา ความกลัวที่กดทับจนเขาไม่สามารถหายใจได้ แล้วเงานั้นก็เริ่มขยับ เขาหยุดหายใจไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้ว ที่ ทำไมไม่จำฉันได้ ทำไมไม่ช่วยฉัน เสียงของภรรยา หรือสิ่งที่เคยเป็นภรรยาของเขาปล่อยออกมาจากเงานั้น มันทำให้เขาแทบจะคลั่ง เขายืนอยู่ตรงนั้นหัวใจของเขาวิ่งราวกับจะออกจากอก แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกเหมือนมีกำแพงบางอย่างที่บังคับให้เขายืนนิ่ง เงานั้นค่อยๆยื่นมือออกมา มือที่ไม่ใช่มือมนุษย์แขนยาวและแหลมคมเหมือนแขนของสัตว์ มันเอื้อมมือไปทางเขา เขาพยายามถอยหลังแต่เท้าของเขาก็เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ที่ ฉันขอโทษ พี่ต้องช่วยฉัน เขารู้สึกถึงแรงดึงจากมือของเงานั้น และในวินาทีเดียวกัน ภาพในสมองของเขาก็พลันชัดเจน ภาพของภรรยาของเขาในตอนที่หายตัวไป ความจริงที่เขาพยายามหลีกหนีมาหลายวัน ทุกอย่างเริ่มกลับมาหาเขา มันไม่ใช่แค่ความกลัวที่เขาเคยรู้สึก มันคือความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้ เธอไม่ได้หายไป เธอ เขารู้สึกได้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่ค่อยๆทะลุผ่านหัวใจ ในที่สุด เขาก็เข้าใจ ภรรยาของเขา ไม่ได้หายไปไหน เธอถูกพาตัวไปในคืนเดียวกับที่เขานอนหลับอย่างสงบ เธอเป็นส่วนหนึ่งของมัน เงานั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดว่าเป็น มันคือสิ่งที่รอคอยการกลับมาของเธอ และตอนนี้มันก็มาแล้วมือของเงานั้นค่อยๆยื่นออกมามากขึ้นแรงดึงดูดจากมันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งในร่างกายของเขากำลังจะถูกดึงไปสู่อะไรบางอย่างที่ไม่อาจหลีกหนีได้ เขากลับไปมองที่มือที่ยื่นมา มันเย็นและแข็งเหมือนโลหะ ที่ทำไมถึงไม่ช่วยหนู เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง มันทำให้เขาแทบจะสูญเสียความสามารถในการคิด แต่ในขณะนั้นเองเขานึกถึงบางอย่างที่เคยได้ยินจากหมอ เรื่องที่เกี่ยวกับภรรยาของเขา เรื่องเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ เธอไม่เคยบอกเขาถึงอาการแปลกๆที่เกิดขึ้นกับตัวเธอ บางครั้งเธอจะพูดถึงบางสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นแค่ความบ้าคลั่งจากอาการแพ้ท้อง แต่ตอนนี้ เขาเริ่มรู้สึกได้แล้ว ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน ภรรยาของเขาไม่ได้แค่ท้องตามปกติ บางสิ่งบางอย่างในตัวเธอ กำลังเติบโต และตอนนี้มันคืบคลานเข้ามาหาเขา เงานั้นเริ่มขยับเข้ามาใกล้มากขึ้นสัมผัสเย็นเยือกที่มือของมันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเลือดในกายกำลังจะหยุดไหล เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักหน่วงบนอกของเขา สิ่งที่เคยเป็นภรรยาของเขา หรือบางสิ่งที่มีรูปร่างเหมือนเธอ กำลังดึงเขาเข้าไปในความมืด ในใจของเขามีเพียงคำถามเดียว มันคืออะไรกันแน่ เขาอยากจะหนีแต่ขาของเขาก็เหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆจนเขาก้าวไม่ออก บางสิ่งในตัวเธอได้ปลดปล่อยความมืดออกมา และมันไม่ใช่สิ่งที่เขาจะสามารถต่อสู้ได้ ที่ ยานี มันมาแล้ว เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง เขารู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งรอบตัวกำลังพังทลายลง ความมืดเริ่มครอบคลุมไปทั่วทุกส่วนของบ้าน มันเหมือนกับการตกลงไปในหลุมที่ไม่มีวันออก เสียงของภรรยาดังขึ้นอีกครั้ง ที่มาหาฉันเถอะทันใดนั้น เขารู้สึกถึงบางอย่างที่กดทับเขาอยู่ เขาหายใจไม่ออก และในที่สุด เขาก็รู้ว่า ความมืดนั้นไม่ใช่แค่ความกลัว มันคือการเรียกหาภรรยาของเขา ที่เคยเป็นแบบนี้เขาพยายามหายใจให้ลึกขึ้นแต่ความรู้สึกอึดอัดในอกไม่หายไป ทุกอย่างรอบตัวเขามืดลงจนไม่สามารถเห็นอะไรเลย เสียงของภรรยาเริ่มเบาลงจนกลายเป็นกระซิบที่ไม่สามารถจับใจความได้ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวบางอย่างที่อยู่ใกล้ๆตัวเขา เหมือนกับมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเขา เขาหันไปโดยไม่คิดแต่กลับไม่เห็นใคร แสงจากไฟที่สลัวสลัวในห้องเริ่มกระพริบอย่างแปลกประหลาด เหมือนมีบางสิ่งที่พยายามจะสื่อสารกับเขา มือของเขายังคงสั่นขาของเขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ในที่สุดเขาตัดสินใจที่จะออกจากห้องนั้น เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆมือจับขอบประตูที่แข็งแรง เสียงลมหายใจของเขาดังออกมาชัดเจนในความเงียบ และทันใดนั้นเอง เขาหยุดชะงักเมื่อเห็นเงาร่างหนึ่งในทางเดิน มันคือเงาของภรรยาของเขา แต่ตอนนี้ เธอยืนอยู่ตรงนั้นมองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่าราวกับไม่ใช่คนที่เขารู้จัก ใบหน้าของเธอซีดขาวราวกับว่าเธอไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไป เลือดที่เปื้อนเสื้อผ้าของเธอมีรอยแห้งกรังแต่ดวงตาของเธอกลับแดงก่ำเหมือนมีแสงสะท้อนจากที่ไหนสักแห่ง ที่มาเธอฉันอยู่ที่นี่ เสียงของเธอดังก้องในหูของเขาอีกครั้ง แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของผู้หญิงที่เขารัก มันเป็นเสียงของบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ และเมื่อเขาก้าวไปข้างหน้า เงานั้นก็เริ่มเคลื่อนไหวไปข้างหน้าเช่นกัน ที่อย่าหนีจากฉัน มันไม่ใช่คำพูดที่เขาเคยได้ยินจากภรรยาของเขา มันคือน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความเกลียดชังและความสิ้นหวัง ในขณะนั้น เขารู้สึกถึงการยึดเหนี่ยวที่เย็นยะเยือกไปทั่วร่างกาย มือของเธอ หรือสิ่งที่ดูเหมือนเธอ ยื่นออกมาจากความมืด เขาไม่สามารถขยับได้ มือของเธอจับที่แขนของเขา และเขาก็รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่แทรกซึมไปในร่างกาย ในตอนนั้นเอง เขารู้ว่าความมืดที่เคยกลัว มันกำลังมาถึงจุดที่ไม่สามารถหลีกหนีได้อีกต่อไปมือของเธอหรือสิ่งที่คล้ายกับเธอกดลงบนแขนของเขา มันเย็นและแข็งเหมือนกับวัตถุที่ไม่ใช่เนื้อหนังของมนุษย์แต่กลับมีแรงดึงดูดที่ไม่สามารถต้านทานได้ เขาพยายามดึงแขนออกแต่ไม่สามารถขยับได้เลย มันเหมือนมีแรงดึงที่ทรงพลังบดขยี้เขาอยู่ ที่ทำไมถึงทิ้งหนูไป เสียงของเธอกระซิบขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นฟังเหมือนคำพูดที่สะท้อนออกจากความลึกของบางสิ่งที่มืดมิดมากกว่าความกลัว เขาพยายามตั้งสติพยายามที่จะพูดอะไรออกไป แต่ลมหายใจของเขาหายไปในทันที เหมือนมีบางสิ่งที่บีบรัดคอเขาไว้ ในขณะเดียวกัน ภาพในหัวของเขาเริ่มเปลี่ยนไป เขาเห็นภาพของภรรยาที่เคยยิ้มให้เขา เห็นภาพของเธอในขณะที่ท้องของเธอกำลังโตขึ้น แต่ในนั้น ภาพเริ่มแปลกประหลาด ท้องของเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ท้องที่ตั้งครรภ์ มันบิดเบี้ยวราวกับมีบางสิ่งที่คืบคลานอยู่ภายใน และสิ่งที่อยู่ในท้องนั้น ไม่ใช่มนุษย์ มันไม่ใช่สิ่งที่เขาคุ้นเคย มันคือบางสิ่งที่เติบโตในเงามืด เสียงของภรรยาดังขึ้นอีกครั้ง ที่ช่วยหนู ฉันต้องการพี่ แต่ตอนนี้เขารู้แล้ว ไม่ใช่เธอ ไม่ใช่ภรรยาของเขา มันคือสิ่งที่เธอกลายเป็น บางสิ่งที่ถูกปลุกขึ้นมาจากความมืดที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอ บางสิ่งที่กำลังจะยืมร่างของเธอเป็นเครื่องมือ เขามองลงไปที่มือของเธอที่ยึดแขนเขา มันเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นนิ้วที่ยาวและแหลมคม และในวินาทีเดียวกัน เขารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่แทรกซึมไปทุกส่วนของร่างกาย เขาพยายามดิ้นรนแต่มันเหมือนกับว่าแรงของมันกำลังขยี้เขาไปในทางที่เขาหลีกหนีไม่ได้ สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นภรรยาของเขา ตอนนี้มันกลายเป็นบางสิ่งที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ และในตอนนั้นเอง เขารู้ว่าเขากำลังตกลงไปในหลุมที่ไม่มีวันออก บางสิ่งในตัวภรรยาของเขากำลังจะกลืนกินเขาทั้งเป็นเขาพยายามจะลุกขึ้นแต่ขาของเขารู้สึกหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ทุกสิ่งรอบตัวเขามืดสนิทราวกับว่าทั้งบ้านถูกกลืนไปในความว่างเปล่า เสียงของเธอหรือสิ่งที่ไม่ใช่เธอยังคงก้องอยู่ในหูของเขา ทีอย่าหนีไป เสียงนั้นดังก้องในหัวของเขาจนเขารู้สึกเหมือนจะบ้า เขาหันไปมองรอบๆบ้านที่ตอนนี้ดูเหมือนเป็นสถานที่แปลกประหลาด พื้นไม้ที่เคยดังอยู่ในทุกก้าวที่เขาเดินตอนนี้เงียบสนิท แสงที่เคยสะท้อนจากหลอดไฟเดิมๆตอนนี้มืดมิด เหมือนทั้งโลกนี้กำลังจะหายไป เขาค่อยๆก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังทุกๆก้าวเต็มไปด้วยความกลัวที่เขากดทับไว้ แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาหยุดชะงัก ที่มุมหนึ่งของห้อง เขาเห็นร่างของภรรยาของเขา ร่างที่เคยสดใสกลายเป็นเพียงซากที่เน่าเฟะ ใบหน้าของเธอไม่ใช่ใบหน้าที่เขารู้จัก กลายเป็นหน้าของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ มันเหมือนกับว่าเธอสูญเสียตัวตนไปหมดแล้ว มือของเธอหยิบสิ่งที่ดูเหมือนเป็นเศษซากจากการเปลี่ยนแปลงร่างกาย มือยาวและแข็งเหมือนเหล็กค่อยๆยื่นมาทางเขา ทีฉันขอโทษ ฉันไม่สามารถหยุดมันได้ เสียงนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่เจือปนความเศร้าและความทรมาน เขารู้สึกเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังพยายามดึงเขาเข้าไปในความมืดนั้น ในหัวของเขากลับมาเป็นภาพที่คุ้นเคย วันที่ภรรยาของเขายังท้อง วันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะดี แต่ตอนนี้ เขาเริ่มเข้าใจว่าไม่ใช่แค่ความกลัวธรรมดาที่เขาต้องเผชิญ มันคือบางสิ่งที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ ภรรยาของเขากำลังกลายเป็นบางสิ่งที่ไม่มีมนุษย์จะเข้าใจได้ ความมืดที่เริ่มคลุมทุกอย่างที่เขารู้จักกำลังจะกลืนเขาไป เขาหันหลังหนีแต่ในทันที มือของเธอก็คว้าหัวเขาไว้ เหมือนกับบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์กำลังยึดเขาไว้ และในขณะนั้นเอง เขาก็รู้ว่า เขากำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนั้น เขากำลังจะสูญเสียตัวตนทั้งหมดไป ไม่มีการหนี ไม่มีทางออก และทั้งหมดที่เหลือคือความว่างเปล่า ที่ไม่มีวันสิ้นสุดมือของเธอหรือสิ่งที่เคยเป็นเธอ บีบหัวของเขาแน่นขึ้นจนเขารู้สึกเหมือนกระดูกจะหัก เขาพยายามขยับแต่มันไม่ช่วยอะไร ทุกสิ่งรอบตัวเขาเริ่มหมุนวนความมืดดูเหมือนจะขยายตัวออกไปไร้ขอบเขต เสียงกระซิบของเธอเริ่มเบาลงจนแทบจะกลายเป็นเสียงสะอื้น ที่มาช่วยหนู หนูไม่สามารถหลุดจากมันได้ เขารู้สึกถึงการยึดเหนี่ยวที่หนักขึ้นความเย็นจากมือของเธอแผ่ไปทั่วร่างกาย ความเจ็บปวดที่เขารู้สึกไม่ใช่แค่ทางกายภาพแต่เป็นความเจ็บปวดในใจ เขารู้สึกถึงการสูญเสีย สูญเสียภรรยาของเขาสูญเสียทุกสิ่งที่เคยรัก ในความมืดเขาสามารถเห็นเงาของสิ่งที่เติบโตในท้องของเธอ สิ่งนั้นไม่ใช่มนุษย์แต่มันมีรูปร่างเหมือนบางสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากความมืดและความกลัว มันเริ่มขยับภายในร่างของเธอราวกับว่ามันกำลังพยายามจะคลานออกมา มันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน แต่เขารู้ว่า มันกำลังจะมาถึงเขา เขาพยายามหายใจลึกแต่ทุกการหายใจกลับรู้สึกเหมือนจะสูญเสียไปในความมืด และในขณะที่เธอเริ่มเปลี่ยนแปลง ร่างกายของเธอก็เริ่มแยกตัวออกจากสิ่งที่เขาคิดว่าเคยเป็นเธอ เธอเริ่มลอยขึ้นไปจากพื้นใบหน้าของเธอเยเกไปข้างหน้า ดวงตาของเธอที่เคยเป็นสีดำสนิทตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ เสียงของเธอกลายเป็นเสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ มันแหลมและขาดหายไปในความเงียบที่แผ่ซ่านรอบตัว ในขณะนั้นเอง เขารู้ว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ บางสิ่งที่ไม่ใช่ภรรยาของเขา บางสิ่งที่กำลังจะครอบงำเขา เขาพยายามจะวิ่งหนีแต่ทุกก้าวของเขากลับเหมือนกับการเดินเข้าไปในที่มืดมิดที่ไร้ทางออก และในที่สุด เขาก็รู้ว่าเขากำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน บางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ บางสิ่งที่ไม่เคยมีมนุษย์คนใดพบเจอ บางสิ่งที่มีชีวิตและความมืดผสมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เขาไม่สามารถหนีได้ และทุกสิ่งรอบตัวก็หายไป กลายเป็นความมืดนิรันดร์ความมืดแผ่ขยายออกไปจนทุกสิ่งกลายเป็นรูปลักษณ์ของความว่างเปล่า เขาหมดความรู้สึกว่าอะไรคือความจริงและอะไรคือภาพหลอกตา สิ่งที่เคยเป็นบ้านของเขาตอนนี้กลายเป็นเพียงเงารูปร่างของความน่าสะพรึงกลัว เขาไม่สามารถยืนหยัดได้อีกต่อไป เขาล้มลงที่พื้นร่างของเขาเย็นชาเหมือนกับว่าสัมผัสไม่ได้ ทุกอย่างเงียบสนิทไม่มีเสียงลมหายใจไม่มีเสียงอะไรจากภายนอก แล้วจู่ๆเขาก็รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวในตัวเขา บางสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันเริ่มจากภายในเขารู้สึกถึงความเย็นที่แทรกซึมไปในทุกส่วนของร่างกาย เหมือนกับบางสิ่งที่ไม่ใช่เขากำลังอยู่ในตัวเขา บางสิ่งที่มีชีวิตภายในตัวเขา เขาเริ่มดิ้นรนแต่แรงนั้นกลับยิ่งเพิ่มขึ้น มันเหมือนกับการถูกดึงเข้าไปในหลุมที่ไม่มีทางออก เขาพยายามหายใจแต่ลมหายใจกลับติดขัด และในขณะที่เขากำลังสูญเสียความรู้สึก เขารู้ว่าเขากำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนั้น บางสิ่งที่เขาเคยหนีจาก ตอนนี้มันกำลังคืบคลานเข้ามาภายในตัวเขา เขาพยายามที่จะเรียกหาภรรยาแต่เสียงของเขากลับหายไปในอากาศ เขาไม่สามารถทำอะไรได้ เขาไม่สามารถหนีจากมันได้ ในที่สุด ความมืดนั้นก็กลืนกินเขาทั้งเป็น เขาไม่ใช่แค่หลงทางในบ้านที่เคยเป็นของเขา เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน ในความเงียบที่ไม่มีการหวนกลับ ทุกสิ่งที่เคยมี ตอนนี้หายไป และเขาก็หายไปในความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุดความมืดที่ล้อมรอบเขากลายเป็นทุกสิ่งที่เขารู้จักตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากความว่างเปล่าและเสียงที่ไม่สามารถจับต้องได้เขาพยายามขยับแต่ไม่มีอะไรตอบสนองทุกๆการขยับดูเหมือนจะเพิ่มความเงียบที่กดทับเขาให้แน่นขึ้น แล้วจู่ๆเสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง เสียงที่เคยเป็นของภรรยาของเขาแต่ตอนนี้มันเป็นเสียงที่แหบแห้งและทุ้มต่ำราวกับถูกบีบจากที่ไหนสักแห่งในความมืด ที่มาหาฉัน มาเถอะเสียงนั้นดังก้องไปในหัวของเขาเหมือนกระซิบที่ไม่หยุดและในขณะที่เขากำลังหาทางหลบหนีเสียงนั้นก็เริ่มชัดเจนขึ้น เขามองไปรอบๆและเห็นเงาเลือนลางเคลื่อนไหวในความมืดเหมือนมีบางสิ่งยืนอยู่ห่างไกลออกไปแต่เขาไม่สามารถเห็นได้ชัดเจน บางที บางทีสิ่งนั้นอาจจะเป็นเธอจริงๆ เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆร่างกายของเขายังคงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกลัวแต่มันก็เหมือนกับว่าเขามีแรงดึงดูดบางอย่างที่ดึงให้เขาไปหามัน แต่เมื่อเขาเข้าใกล้ สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ภรรยาของเขาอีกแล้ว มันคือร่างที่บิดเบี้ยวและแหลมคมดวงตาของมันแดงก่ำราวกับไฟที่กำลังจะเผาผลาญทุกสิ่ง มันยิ้มให้เขาแต่ไม่ใช่ยิ้มที่เขาคุ้นเคย ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังและความโลภ ที่มาแล้ว มันพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนจะขยี้หัวใจของเขาให้ย่อยยับ และในตอนนั้นเอง เขารู้ว่าเขากำลังยอมรับความจริงที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน ทุกอย่างที่เขารู้จักถูกทำลายไปหมดแล้ว และตอนนี้ เขาก็กลายเป็นหนึ่งในเงาเหล่านั้น บางสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ ไม่มีการหวนคืน ไม่มีทางออก และสิ่งเดียวที่เหลือคือความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุดความมืดที่โอบล้อมเขาเริ่มสลายไปอย่างช้าๆราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังลืมตาขึ้นจากความฝันที่ไร้ขอบเขตทุกสิ่งที่เคยมีอยู่รอบตัวเขากลับมาฉายชัดขึ้นอีกครั้งแต่ในตอนนี้มันดูต่างไปจากเดิม เขาอยู่ในห้องเดียวกันห้องที่เคยเป็นบ้านของเขาแต่ทุกอย่างกลับเงียบและสงบไม่มีเสียงที่น่ากลัวไม่มีเงาร่างที่บิดเบี้ยว เขายืนอยู่ตรงกลางห้องรู้สึกถึงความเย็นที่ยังคงปกคลุมร่างกายของเขา และแลเขาก็เห็นมัน ร่างของภรรยาของเขายืนอยู่ที่มุมห้องใบหน้าของเธอซีดและบอบบางเหมือนกับที่เขาจำได้ในวันแรกที่เจอกัน เขามองมาที่เขาด้วยสายตาที่อ่อนโยนราวกับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ความฝันที่มืดมิดเท่านั้น ที่เธอพูดเบาๆขึ้นมาฉันขอโทษ เขาไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้น้ำตาค่อยๆไหลออกจากดวงตาของเขาเหมือนกับว่าใจของเขากำลังหลั่งออกมาโดยที่ไม่สามารถควบคุมได้ เขาก้าวเข้าไปใกล้เธอแต่สิ่งที่เขารู้สึกกลับไม่ใช่ความกลัว มันคือความสงบ และในที่สุดเขาก็รู้ว่า ความมืดนั้นไม่ได้มีอยู่เพื่อทำลายเขา มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ต้องเผชิญ การเผชิญหน้ากับความกลัวและการยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เขาค่อยๆยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน ที่ฉันจะอยู่ข้างๆพี่เสมอ ภรรยาของเขาพูดและยิ้มให้ ในที่สุดทุกสิ่งก็กลับคืนสู่ความสงบ เขากลับมารู้สึกถึงการหายใจการเป็นอยู่ และเขารู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะไม่อยู่คนเดียว มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ ท่ามกลางความเงียบและความสงบที่ล้อมรอบเขา เขามองไปที่ภรรยาของเขาอีกครั้ง และรู้ว่าเขาไม่ต้องหนีจากความมืดนั้นอีกต่อไป เพราะในที่สุด ความมืดนั้นก็กลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตที่ต้องยอมรับ